ว่า จำจะไปตามหมอไม่รอช้า จะเดี๋ยวจะตามหมอมาเที่ยดังไม้มัน บ้านยายหมอนะท่านนะก็อยู่ไกลและฉันจะวานฉันไปละหรือจะจ้างฉัน ค่ารถก็ไม่แพงวันนี้ถ้าได้แบงแดงนะชื่นใจกัน หันถามยายสำอางคนดีดูสิดูสินั่งนิ่งจริงจัง มองหาละคุณพ่อนาลาละว่ายังไงเรานาละคุณพ่อฉัน ขารถ ในวันนี้ดูสิดูสิจะเอาจากใครกัน ประเดี๋ยวถ้าไม่ว่าให้ละฉันจะในวันนี้ประเดี๋ยวจะถอดสร้อยคอนาคที่มีวันนี้ละนั้น หนังมองละทำตาใสแป๋วไม่ได้พกเงินมาแล้วหรือพ่อนาลาของฉัน อ๋อมันหมดเดี๋ยวไอ้หนูมึงไม่เอาไอ้นั้นไปใส่ ไปแล้วเดี๋ยวไม่เป็นไรแล้ว ฉันมีไอ้นั่นอะไรนะ เดี๋ยวฉันเอาบาร์โค้ดให้เลยนะโอนได้เรียบร้อย ถ้าได้ค่ารถนะก็สักใบ และฉันจะได้รีบไปตามหมอนั้น ได้ค่ารถนะไม่รีรอก็คงจะไปตามหมอประเดี๋ยวก็คงนะจะทัน ในที่สุดละควักออกมาจนได้แม่ชื่นใจชื่นใจ ยายอางฉัน โอ้โหก็จะควักออกมาได้อะ เดี๋ยวถึงว่าเนี่ย ไปเทศที่ไหนก็บอกคนทุ่งหลวงนี่ใจเหมือนทะเลแท้ๆเลย ใจกว้างใจกว้างไม่ได้เข็มแล้ว พอในขารถฉันไม่รีรอ ในขารถฉันไม่รีรอจะรีบไปตามหมอเตี้ยดังไม้มันและนั่งรถไม่นานละถึงหน้าบ้านยายหมอและฉันไม่มัวรีรอและเรียกยายหมอนั้น หมอจ้าฉันกลัวไม่รอด หมอจ้างฉันกลัวไม่รอด รีบไปทำคลอดนางคิวนั้นไปยายหมอทำแยงแล้วแกก็งำมือ กินหมากปากก็เลอะหน้าเลือกใจ ยินเสียงร้องคามอยู่ที่กลางบ้าน ให้ยายก็รีบลนลานละลงจากหัวกระได หยิบเอาขาหมาก็นึกว่าดุนฟืนน่ะรีบไล่คนอื่นเอ้ารีบก่อไฟ นายายเองเท่านั้นนะไอ้ก นคลอด ใจเองชำนาญนะไองานคลอดไม่เคยปล่อยให้เด็กรอดเลยก็นักอายและจะเป็นหมอดีแล้วมันต้องมีครู หมอดีมันต้องมีครู หมอดีมันต้องมีครู หมอดีเขาบอกมันต้องมีครู หมอดีเขาบอกมันต้องมีครู เจ้าภาพมันก็รู้อยู่แก่ใจ ดอกไม้ธูปเทียนเวียนกันเหมือนเดิมแต่ค่าครูมันต้องเพิ่มนะเป็นยุคใหม่ๆและแบงค์10 20อย่าหยิบเอามา แบงค์ร้อยนี้หนาเสร็จแล้วนับงาน และเสร็จจากน้ำมนต์นะรีบมาพ่นยาประเดี๋ยวจะเก็บมาจากป่าและสมุนไพร ใบมะการะยะตีนเป็ดมีแห้วหมูบอระเพ็ดให้เอามาโขกใจ ไอ้นู้นดีปรีไอ้นี้ดีเกลือ เขาเย็นเหนือแล้วเขาเย็นใต้กระดูกงัวกระดูกควายเอาเตรียมกันในพร้อมมาพริกกระเทียมหัวหอมนะข่าก็ตะไคร้ละแงงขิงแงงข่านางมาลีชูรสแม่ครัวมีให้เอามาหยอกใจและเสร็จแล้วไม่รอละใจหม้อต้ม นะช่วยกันครับมือลมจะได้เดือดไม่ไหว เสร็จแล้วทุกสิ่งนะเทพริกดินไปใครกินแล้วได้ ยายไม่รับรองเอ่ย เมื่อได้เลิกงามยามดี หมอตำแยสมัยโบราณมาเดินทางมาถึงยังสถานที่ก็เตรียมของให้เสร็จสรรพเอาผ้ามัดมือไว้ที่มือ ตั้งผ้าประพรมตาครูเรียบร้อย จึงได้ทำน้ำมนต์ธรณีสารใหญ่ธรณีสารน้อยธรณีสารต้น เมื่อทำเสร็จสรรพแล้วกำทับด้วยยะโตหังภคินีอริยายะชาติยาชาโตโผล่มาไวๆพญานกออกบอกนกกาน้ำเด็กน้อยขวางถ้ำจะทำยังไงนะให้โมผุดทาหลุดยะออกให้ลูกมันกระชอกออกมาง่ายๆเมื่อทำน้ำมนต์เสร็จสรรพประพรมจะลมไล้เมื่อเลิกงามยามดีเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่กระเถิบไปใกล้ๆลูกนาคอีกสักนิดหนึ่งคอยลูบหลังให้กับเจ้านาควันนี้เพราะให้ไม่เป็นการเสียเวลา เวลาจะเป็นยายิกะสมัยเมื่อได้เลิกงามดีแล้วจะได้ทำคลอดให้เจ้านาคเคลื่อนคลาดออกจากครรภ์ของพระมารดาได้เร็วพลัน ลูบหลังเจ้านาคเอาไว้ด้วยพ่อเอ้ยลูบลงเด้อจากท้ายทอยลงมากระเบนเหน็บข้างล่างนะ ครั้นมาได้เวลา มาเลิกลมบนเบิกนะเมฆผางสว่างสวายจันทร์กระจ่างกลางทางดาวประไพ ที่พันนายดนด้วยช่วยป้องกันบันดาลลงระดมให้แม่ใจ เย็น ละมาตราไม่พลาดพลันระดับจุดช้างออกจากป่า พานาวัน เจ้ากุมารก็จึงได้คลอดด้วยคัน ใด อุตตังอัตโท ชีวิตังทุกขังอนัตตา ชัยยศสีพระวันตุเม เจ้านาคจึงได้เคลื่อนร่างออกจากครรภ์ของพระมารดาให้ทันใด เมื่อออกมาแล้วรูปร่างหล่อเหลาเอาการ จึงได้สมบูรณ์แบบดังคำที่พ่อแม่นั้นปรารถนา ยามหิวแม่คอยป้อนแม้ยามนอนจะคอยกล่อมเพราะฉะนั้นนางเอ้ยเดี๋ยวหันหน้าเข้าหาคุณพ่อเราคุณแม่เรานะลูกเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ขยับไปชิดๆกันให้หนูเดินขยับขึ้นมาข้างหน้า เอาหมอนวางไว้ก่อน